ฟอร์ดเป็นแบรนด์ระดับโลกที่มีตำนานมากกว่า 100 ปี เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเมื่อปี 1996 ผมยังจำวันแรกได้เป็นอย่างดีครับ เมื่อ 25 ปีที่แล้ว ผมได้มีโอกาสเข้ามาเป็นพนักงานหมายเลข 9 ของฟอร์ดประเทศไทยครับ เราภาคภูมิใจครับที่ฟอร์ดประเทศไทยมีความสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทยครับ ทั้งโรงงาน FTM และ AAT เป็นศูนย์กลางการผลิตที่สำคัญของ Ford Motor Company ครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ เราผลิตรถยนต์ไปแล้วมากกว่า 1,900,000 คัน ทั้งจำหน่ายในประเทศ และส่งออกไปอีกกว่า 100 ประเทศทั่วโลกครับ เราลงทุนไปแล้วครับกว่า 80,000 ล้านบาทในประเทศไทย
ผมร่วมงานกับ Ford โดยเริ่มงานที่ AAT ตั้งแต่เริ่มแรกครับ ปีนี้ก็เข้าปีที่ 25 แล้วครับ เราเริ่มตั้งโรงงาน AAT ในช่วงที่มีวิกฤตต้มยำกุ้งในประเทศไทยพอดี แต่ทั้ง Ford และ AAT ยังคงเดินหน้าก่อสร้างต่อ ทำให้เราสามารถผลิตรถยนต์ Ford Ranger คันแรกออกมาได้สำเร็จครับ AAT เป็นโรงงานขนาดใหญ่มีการลงทุนสูง เป็นฐานการผลิตที่สำคัญระดับโลกของ Ford ในการผลิตรถยนต์ Ford Ranger และ Ford Everest ครับ ในส่วนรถที่เราผลิต Ford Ranger คือ Ford นิรภัยคันแรกของประเทศไทย เราได้มีการนำนวัตกรรมใหม่ๆ เกี่ยวกับความปลอดภัยใส่เข้ามาในรถกระบะที่เราผลิต เช่น ABS คานกันกระแทกด้านข้าง ถุงลมนิรภัย มาใส่ในรถกระบะของเรา หลังจากนั้น Ford ก็ได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทย คือการเปิดตัวรถกระบะแบบ Open Cab ครับ ในส่วนของ Ford Everest ผมก็ได้มีโอกาสอยู่ร่วมในตั้งแต่ช่วงพัฒนาต้นๆ Ford Everest มีพื้นฐานการพัฒนามาจากรถกระบะ ซึ่งเกิดจากความต้องการของลูกค้าในประเทศไทย ปัจจุบัน Ford Everest ยังส่งขายไปในหลายประเทศทั่วโลกครับ
Auto Alliance Thailand is a joint venture company that's grown together with Ford since day one here in Thailand more than 25 years ago. Our skilled and dedicated team of more than 5,000 are proud of our role as Ford's regional production and export hub for both Ranger and Everest products. AAT set standards for automotive manufacturing through our ongoing commitment to world-class quality.
FTM, Ford Thailand Manufacturing, but as part of our DNA, it also stands for family, teamwork and being motivated. Another three key topics for FTM are also our state-of-the-art facilities, our people, and thirdly, our manufacturing process. We do this, and it is of paramount importance to deliver all three because we want to treat our customers like family. Our Thailand customer, our export markets, this is of paramount importance to us every single day.
เราจะนำความต้องการของลูกค้ามาพัฒนาการผลิต สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเราครับ
ที่โรงงาน FTM ของเราได้เปิดพื้นที่สร้างสรรค์นวัตกรรมที่เรียกว่า Maker Space ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ค่ะ มันจะสร้างความผ่อนคลายแล้วก็ส่งเสริมให้พนักงานได้ create ไอเดียใหม่ๆ หนึ่งในผลงานเลยที่เราภาคภูมิใจก็คือตัว roller shutter อย่างเดิมมันเป็น manual มันไม่สะดวกสบายกับลูกค้าเลย แล้วก็อยากได้เป็นไฟฟ้า แล้วที่สำคัญก็คือมันก็ต้องมีความ safety พอที่จะไม่ไปหนีบมือหรือว่าหนีบของของลูกค้าเสียหาย หลังจากที่ ทดลองทดสอบมาเป็นระยะเวลาเกือบ 2 ปีอะค่ะ งานชิ้นนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ส่งมอบออกสู่ท้องตลาด มันก็เป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้พวกเราอะอยากจะสร้างสรรค์งานนวัตกรรม เพื่อให้มันตอบโจทย์กับลูกค้าให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปอะค่ะ
เรามีผู้จำหน่ายที่ก่อตั้งธุรกิจและเติบโตมากับเรา เป็นผู้จำหน่ายของเรา เป็นคนในครอบครัวของเรา ที่เราจะร่วมกันดูแลลูกค้าให้เปรียบเสมือนคนในครอบครัวของเราเช่นเดียวกันครับ
ฟอร์ดเช้งนครปฐมนะคะ เป็นผู้จำหน่ายในจังหวัดนครปฐมมาเป็นระยะเวลา 24 ปีค่ะ โดยเริ่มต้นจากที่คุณพ่อนะคะ สนใจและก็เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของฟอร์ดค่ะ ในการเป็นผู้จำหน่ายเราถือว่าเราเป็นด่านแรกนะคะ สำหรับลูกค้าในการที่เราจะได้มอบสินค้าหรือบริการให้กับลูกค้า เราก็จะพยายามทำทุกอย่างอะค่ะเพื่อให้ลูกค้าพึงพอใจ ซึ่งเราพยายามเต็มที่ค่ะในการส่งมอบสินค้าและบริการให้กับลูกค้าให้ลูกค้าพึงพอใจมากที่สุด จากปุ๋ยเองเนี่ยรับ ช่วงต่อการทำธุรกิจใช่ไหมคะจากคุณพ่อมาหาลูก ตัวรถก็เหมือนกันค่ะ ปุ๋ยได้เห็นตั้งแต่คุณพ่อใช้จนลูกเขาอะค่ะก็มาใช้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันเหมือนเป็นครอบครัว แล้วเรารู้จักเขาตั้งแต่พ่อลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ซึ่งการบริการเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากอะค่ะ หลังจากการซื้อรถไปแล้วค่ะ
ผมเองเป็นทายาทรุ่นที่2นะครับมารับช่วงต่อในการบริหารของธุรกิจครอบครัว ถ้าพูดถึงลูกค้าภาคใต้นะครับ ลูกค้าภาคใต้เป็นลูกค้าที่น่ารักมากนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าของเราเป็น เกษตรกรนะครับ เป็นความเป็นเอง ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่เราสามารถที่จะเอาสินค้าเราที่เป็นรถฟอร์ดเนี่ยแหละครับ เข้าไปใกล้ชิดกับลูกค้าได้
ด้วยหลักการของ Ford นะครับที่เน้นย้ำว่าการจะให้บริการลูกค้าให้ดี พนักงานที่ให้บริการต้องมีความภาคภูมิใจและมีความสุข Ford ก็ได้สร้างโปรแกรมที่ชื่อว่า President Club เป็นบริษัทรถยนต์แห่งแรกและแห่งเดียวครับที่เป็นโปรแกรมนี้ ที่มุ่งเน้นให้พนักงานของ Ford ที่เข้าร่วมโปรแกรม ได้มีโอกาสในการพัฒนาทักษะวิชาชีพเพื่อให้มีความภาคภูมิใจในงานที่ทำ
ฟอร์ดยินดีต้อนรับครับ
เราทุกคนที่ฟอร์ดมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบความสุขให้กับครอบครัวของฟอร์ดครับ
สำหรับงานหน้าบ้านเนี่ยคือการดูแลลูกค้ารถยนต์ Ford ทุกคนนะครับโดยการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดกับผู้จำหน่าย Ford ทั่วประเทศ ในการให้บริการลูกค้าของเราด้วยความซื่อสัตย์เชี่ยวชาญ และการเอาใจใส่รวมถึงการนำนวัตกรรมต่างๆ มาใช้เพื่อยกระดับประสบการณ์ลูกค้าสำหรับส่วนของงานหลังบ้านนะครับทางทีมงานบริการลูกค้าของเรา ก็ดูแลรับผิดชอบเรื่องของงานคลังอะไหล่นะครับสำหรับการให้บริการลูกค้า โดยคลังอะไหล่ที่ประเทศไทยเป็นคลังอะไหล่ระดับภูมิภาค ที่ใช้จัดเก็บและกระจายอะไหล่ไปมากกว่า 100 ประเทศทั่วโลก เรามีการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ ตั้งแต่การออกแบบคลังสินค้า ระบบจัดเก็บ และการบริหารสินค้าคงคลังทำให้ปัจจุบันเราสามารถจัดเก็บอะไหล่ได้มากกว่า 60,000 รายการ หรือมากกว่า 2 ล้านชิ้นในคลังสินค้า เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ
โปรเจกต์ Talk to the Expert นะครับเป็นโปรเจกต์ที่เราเริ่มต้นขึ้นมาจากเมื่อเรามีการพูดคุยกับลูกค้าแล้วนะครับ หลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบฟังก์ชันดีๆ ต่างๆ ของตัวรถ ทาง Ford เองเนี่ยนะครับจึงจัดตั้งทีมงาน Talk to the Expert ขึ้นมา เพื่อเดินสายไปหาลูกค้าทั่วประเทศไทย
มั่นใจช่างฟอร์ดได้ครับ
ผมอยู่ที่ฟอร์ดมานานรู้สึกว่าฟอร์ดเป็นเหมือนครอบครัวใหญ่นะครับ อยู่กันเหมือนพี่น้องมีเรื่องอะไรปรึกษาก็ได้นะครับ ที่สำคัญผมอยู่ตั้งแต่คนยังไม่ค่อยรู้จักรถยนต์ฟอร์ดนะครับ แต่ทุกวันนี้ฟอร์ดเป็นรถกระบะที่อยู่ใน shopping list เป็นรถที่ทุกคนรู้จักทุกคนอยากใช้ครับ แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันที่บ้านผมใช้รถยนต์ฟอร์ดทุกคันครับ
ในส่วนที่ผมต้องดูแลนะครับแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือลูกค้า end user ที่ซื้อรถไปใช้งานนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือคู่ค้าของบริษัท Ford ก็คือผู้จำหน่าย Ford นั่นเองนะครับ หน้าที่ของผมก็คือต้องทำให้มั่นใจได้ว่าลูกค้าที่ซื้อรถไปใช้งานเนี่ย มีความพึงพอใจนะครับกับผลิตภัณฑ์ และในส่วนที่ 2 ก็คือผู้จำหน่าย Ford ผมต้องทำให้เขาสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนไปกับบริษัทด้วยครับ
ผมทำงานที่ฟอร์ดมา 14 ปีแล้วนะครับ ก็ยังสนุกอยู่ทุกวันนะครับ ที่สนุกอยู่ทุกวันเนี่ยก็เป็นเพราะว่าอุตสาหกรรมรถยนต์เองเนี่ยนะครับมันมีการแข่งขันที่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เราเองเนี่ยจะต้องพัฒนาแล้วก็เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากเกี่ยวกับบริษัทฟอร์ดนะครับก็คือบริษัทฟอร์ดเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของครอบครัวสูงมากนะครับ
ปัจจุบันนะคะมีvision อันนึงของ Ford นะคะคือการ treat customer like family หรือว่าทำให้ treat ลูกค้าดูแลลูกค้าให้เหมือนคนในครอบครัวของเรานะคะมองว่าการที่บริษัทดูแลเราเป็นคนในครอบครัว สามารถทำให้เราเนี่ยมีความสุขที่จะสามารถส่งต่อให้กับลูกค้าได้เหมือนกัน
เราภูมิใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตของคนไทย เราภูมิใจครับที่รถฟอร์ดเข้าไปมีส่วนเติมเต็มในการใช้ชีวิตของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการสร้างรายได้จากการใช้รถไปค้าขาย ใช้รถในชีวิตประจำวัน ส่งลูกไปโรงเรียน หรือเติมความสุขให้กับครอบครัวในวันพักผ่อนครับ
สำหรับคันนี้นะครับ Ford Ranger Raptor เนี่ยออฟจะใช้ประจำทุกวันนะครับ คันนี้เป็นคันที่ 2 แล้วก็คันแรกก็คือจะเป็น Ford Ranger XLT ความรู้สึกประทับใจเนี่ยจากออฟส่งตรงถึงคุณพ่อเนี่ยซึ่งท่านได้บอกกับออฟว่าความรู้สึกแรกที่เขาได้สัมผัสในการขับขี่ไปต่างจังหวัดในทุกๆวันเนี่ยอย่างต่ำ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ท่านได้บอกว่ารถช่วยในการขับขี่ แล้วก็ความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยเมื่อยล้าเนี่ยหายไปเลยครับ ไม่ว่าจะลุยหรือขับเคลื่อน4ล้อสำหรับนักผจญภัยอย่างเราเนี่ยครับไปได้ทุกที่ในโลกนี้ครับ Ford เขามีความเป็นตัวเอง แล้วเขากล้าทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง และสิ่งนี้เนี่ยครับกล้าพูดกับทุกคนได้เลยว่า แกร่งที่สุดรักที่สุดครับ
และนี่คือภาพแห่งความสุข ภาพแห่งความทรงจำของลูกค้าฟอร์ดกว่า 670,000 คนในประเทศไทย ตลอด 25 ปีที่ผ่านมานะครับ ฟอร์ดไม่เคยหยุดพัฒนารถยนต์เพื่อลูกค้าของเรา เราให้คำมั่นสัญญานะครับ ที่จะดูแลช่วยเหลือสังคมไทย และก้าวไปข้างหน้าด้วยกันครับ
ทุกโครงการที่เราร่วมทำกับ Ford นั้นเนี่ย ผมก็เชื่อว่าเราเห็นตรงกัน อันที่หนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องน้ำ Water Go Green นะฮะก็เป็นการนำน้ำเข้าไปสู่ในชุมชน ให้เกิดอาชีพ เกิดการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน ในเรื่องของทางด้านการศึกษา ในระดับอาชีวศึกษาก็เป็นสิ่งที่ดีที่ Ford ได้ร่วมกับทางสมาคมที่จะทำเอาพลังทางบวกจาก กลุ่มนักเรียนอาชีวศึกษาขึ้นมา อยู่ให้สังคมได้รับรู้ว่ากลุ่มอาชีวศึกษานั้นก็มีความมุ่งมั่นในการที่อยากจะให้สังคมเราดีขึ้น
I also want to say a special thank you to Ford. Ford is truly the family company, and the point of difference we really have is being a family, and that's why we can deliver every day with this family.
AAT is really proud to have produced exciting Ford products for Thai customers over the last 25 years. We're really excited about what's coming next. I hope you are too.
ฟอร์ดพร้อมอยู่เคียงข้างคนไทย เดินหน้าสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่ออนาคตของสังคมไทยครับ